คราวนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า ผลต่างระหว่างยอดรวมด้านเดบิตกับเครดิตนั้นมันต่างกันเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เรานำด้านเดบิตกับเครดิตมาลบกันนะครับจะมีผลต่างอยู่ทางด้านเดบิตเท่ากับ 22,500 ครับ 22,500 มีผลต่างอยู่ทางด้านเดบิต เมื่อผลต่างอยู่ทางด้านเดบิตเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราเรียกมันว่า ขาดทุนครับ ขาดทุนจากการ ไถ่ถอน หุ้นกู้ นะครับ นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีนะครับการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับเมื่อเราเนี่ย ถือมาผ่านมา 5 ปีนะครับแล้วเราก็ทำการไถ่ถอนมันไปเราขาดทุนนะครับจากการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งบัญชีที่จะต้องลงคู่กันนะครับก็คือ ค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้ที่เราจะต้องตัดออกไปให้หมดด้วยนะครับ โดยปกติแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้มันมาเนี่ยนะครับณวันที่ 2 มกราคมปี X1 เนี่ย ตอนที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการออกหุ้นกู้เนี่ยเราเดบิตด้วยค่าใช้จ่าย ในการออกหุ้นนะครับ รอตัดบันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อน ด้วยยอด 24,000 แล้วเราก็เครดิตด้วยเงินสด ด้วยยอด 24,000 นะครับตามที่เราจ่ายไป พอมาถึงวันนี้ที่เราเนี่ยได้มีการไถ่ถอนหุ้นกู้เนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการล้างค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้รอตัดให้หมดไปเช่นกัน เราคงจำกันได้นะครับว่ามันอายุ 10 ปี แล้วผ่านมา 5 ปีเนี่ยเราได้ทำการไถ่ถอนก็แปลว่าอายุของมันเนี่ยเหลืออีก 5 ปีที่เรายังไม่ได้ตัดจ่ายไอ้ส่วน ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้รอตัดเราก็ยังเป็นจะต้องล้างมันออกไปด้วย แต่ว่า 24,000 เนี่ยนะครับ มันเกิดจากมูลค่าเต็มๆคือ 1.5 ล้านครับ หุ้นกู้ทั้งหมดของเราเนี่ยมันมีอยู่เท่ากับ 1.5 ล้าน ดังนั้น เราไถ่ถอนหุ้นกู้แค่เพียง 900,000 เท่านั้นเองเราก็ควรจะต้องเฉลี่ย 24,000 จาก 900,000 ของทั้งหมด 1.5 ล้านออกมาว่าสรุปแล้ว ค่าใช้จ่ายในการรอตัดที่เป็นส่วนของ 900,000 ที่เราจะไถ่ถอนนั้นมันมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่กันนะครับดังนั้นผมจึงนำ 24,000 นั้นมาเฉลี่ยนะครับ 900,000 จาก 1.5 ล้านนะครับ จะได้ทราบว่าส่วนที่เป็นของ 900,000 นั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เมื่อเรานำ 24,000 คูณ 900,000 หาร 1.5 ล้านแล้วนะครับก็จะได้ส่วนที่เป็นที่เราไถ่ถอนไปนะครับเท่ากับ 14,400 บาท ตัวนี้คือในสัดส่วนของ 900,000 ที่เราจะต้องล้างออก เราก็ต้องมาทราบกันนะครับว่าแล้วตัว 14,400 นั้นเราเหลืออีกเท่าไหร่จะได้ล้างมันออกไปให้หมด ตอนแรกเลยที่เราออกหุ้นกู้นั้นก็คือในวันที่ 2 มกราคมปี X1 นะครับ พอมาถึงวันที่ 2 มกราคมปี X6 เนี่ยเราได้มีการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับในช่วงนี้นะครับ เราได้มีการตัดจ่ายมันไปแล้วนะครับแปลว่าเหลืออีกช่วงนี้นะครับที่เราจะต้องตัดจ่ายส่วนที่เหลือด้วย ช่วงนี้คือ 5 ปี ช่วงที่เหลือเนี่ยก็คืออีก 5 ปีก็จะต้องตัดจ่ายด้วย 14,400 เนี่ยคือทั้งหมด 10 ปี ดังนั้นเราอยากจะรู้ว่าไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันมีเท่าไหร่เราจะได้ล้างออกไปให้หมดเราก็เลยนำ 14,400 นะครับคูณด้วย 5 ที่เหลืออยู่หารด้วย 10 ปีของจำนวนเต็มๆนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขเท่ากับ 7,200 บาท 7,200 บาทเนี่ยครับที่มันเหลืออยู่และจะต้องตัดจ่ายออกไปให้หมด เคียงคู่กับ 900,000 ที่เราล้างออกไปนะครับดังนั้นเราทราบแล้ว 7,200 ที่เราจะต้องตัดจ่ายนะครับเมื่อเราจะต้องตัดจ่ายมันเราก็ต้องรู้หลักการว่า ไอ้ค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้รอตัดนั้นเนี่ยธรรมชาติของมันอยู่ด้านใดครับ ถ้าเราจำได้เราเคยลงในตอนแรกที่ได้มาเนี่ยเราเคยลงมันทางด้านเดบิตดังนั้นในวันนี้เราต้องการล้างมันออกไปก็ต้องนำมันไปไว้ทางด้านเครดิตครับ ผมจึงเครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย ออกหุ้นกู้ รอตัด ด้วยยอด 7,200 ตามที่คำนวณได้นะครับ และก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับก็คือเดบิตด้วยค่าใช้จ่าย ออกหุ้นกู้ ด้วยยอดที่เท่ากันนะครับ 7,200 นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีนะครับที่ควรจะต้อง ลง2บัญชีก็คือลงบันทึกบัญชี ไถ่ถอนหุ้นกู้แล้วก็ล้างหุ้นกู้และก็ลงบันทึกบัญชีการตัดจ่ายค่าใช้จ่ายที่รอตัดนะครับออกไปด้วยนะครับเราจะเห็นว่า ผลขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับเท่ากับ 22,500 มันอยู่ในหมวดที่ 5 ถือเป็นค่าใช้จ่าย และค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้นะครับ 7,200 ก็อยู่ในหมวดที่ 5 ด้วยถือเป็นค่าใช้จ่าย ดังนั้น 2 ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่าย ในงบกำไรขาดทุนนะครับด้วยยอดค่าใช้จ่ายสำหรับการไถ่ถอนหุ้นกู้ครั้งนี้ก็คือยอด 22,500 บวกกับ 7,200 นะครับ ก็จะได้เป็นยอดที่เป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนเท่ากับ 29,700 นะครับ